สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับวัดพระธาตุช่อแฮแห่งนี้เป็นพระธาตุของประจำของคนเกิดปีขาลนะครับคนเกิดปีขาลต้องมาฮะมากราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุช่อแฮนะครับองค์พระธาตุช่อแฮนะครับเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมครับมุมสิบสองเนี่ยก่ออิฐถือปูน หุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองครับลงรักปิดทองศิลปะเชียงแสนครับภายในประดิษฐานพระเกศาธาตุครับและพระบรมสารีริกธาตุครับข้อศอกด้านซ้ายของพระพุทธเจ้านะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในครับวัดพระธาตุช่อแฮครับพี่วุฒิก็มากราบขอพรครับเดินกราบขอพรแล้วก็เผื่อทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับนี่คือบรรยากาศพี่วุฒิเดินหนึ่งรอบเองนะครับพี่วุฒิภาวนาคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆนะครับพี่วุฒิไม่ได้เดินสามรอบนะครับเพราะว่าพี่วุฒิต้องเดินทางครับพี่วุฒิมีเวลาจำกัดนะครับพี่วุฒิถ่ายให้เห็นนะครับเป็นเจดีย์ครับพระมหาเจดีย์ฮะหุ้มด้วยทองเหลืองครับสีทองครับเป็นแปดเหลี่ยมครับสวยงามมากๆครับยิ่งใหญ่อลังการครับบนเนินเขาครับไม่ได้อยู่ในพื้นราบครับไม่ได้อยู่ในพื้นราบติดริมถนนแบบว่ารถวิ่งมานะครับอันนี้ยก พื้นสูงครับสูงขึ้นมาเป็นภูเขาราบครับขับรถขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมาจอดครับแล้วเราก็เดินขึ้นบันไดมานะครับสวก็มาได้ครับมาสบายๆครับ โดยเฉพาะครับคนเกิดปีขาลนะครับไม่ควรพลาดนะครับต้องมาครับต้องมาจริงๆนะครับมากราบสักครั้งหนึ่งของชีวิตครับแต่พี่วุฒิมาที่นี่หลายหนมากแล้วครับพี่วุฒิก็มาแล้วก็มากราบขอพรครับมาไหว้ครับมาจารึกแสวงบุญครับพี่วุฒิสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮครับเราก็แลกเหรียญครับเราเอาเงิน เงินแบงค์ใส่ใส่ลงไปในในตู้ครับแล้วเราก็หยิบเหรียญที่อยู่ในขันแห่งนี้ครับมาใส่บาตรครับ ในใส่บาตรร้อยแปดนะครับใส่บาตรเพื่อเป็น เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองครับแล้วก็มาถวายธุงครับธุงที่เป็น สิ่งที่ดีๆครับของชาวเหนือครับถวายธุงแล้วจะมีโชคมีลาภครับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขครับนี่คือบรรยากาศครับพระธาตุช่อแฮครับเหลืองอลามสวยจริงๆครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่วุฒิจะไปกราบขอพรครับหลวงพ่อทันใจครับซึ่งทุกๆคนครับมากราบ ไหว้ของพระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมมาที่หลวงพ่อทันใจนะครับเป็นที่เป็นคล้ายๆเป็นกุฏเล็กๆหน่อย เข้าไปได้ที่คนสองคนครับแต่คนต่อคิวเยอะจริงๆนะครับเรามากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจครับพระทันใจพระเจ้าทันใจครับแล้วแต่จะเลือกนะครับทำการสิ่งใดก็จะสมหวังครับสมหวังดังตั้งใจทุกประการครับและรอบๆของ พระมหาเจดีย์ บรมสารีริกธาตุช่อแฮแห่งนี้ก็จะมีพระมีพระพระประจำวันเอ่ยมี มีนักษัตริย์ประจำวันให้เราทำบุญกันครับแล้วแต่จิตศรัทธาครับสายมูก็ไม่ควรพลาดนะครับมาที่วัดพระธาตุช่อแฮแห่งนี้ครับมาทำบุญสร้างกุศลบุญกันครับมาสร้างเสบียงบุญครับเอาไว้เพื่อเดินทางครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปครับพี่วุฒิพูดอย่างนี้เสมอมาโดยตลอดนะครับนี่คือพระธาตุช่อแฮสวยครับสีเหลืองทองสวยงามงามมากๆเลยครับเป็นพระธาตุของคนเกิดปีขาลนะครับเน้นครับพี่วุฒิจะเน้นว่าของคนเกิดปีขาลครับปีอื่นก็มาได้นะครับแต่ว่าคนปีขาลก็ต้อง มาสักครั้งหนึ่งครับนี่คือภาพประจำวันครับเรามากราบขอพรมาทำบุญครับจารึกแสวงบุญครับตามสไตล์ของพี่วุฒิครับพี่วุฒิมาวัดครับ มาเที่ยววัดต่างๆชอบเที่ยววัดครับชอบเที่ยววัดชอบเที่ยวธรรมชาติป่าไม้น้ำตกอะไรต่างๆเที่ยวอโคจรไม่ค่อยมีครับคาเฟ่ก็มีน้อยนอกนอกจากว่าบางครั้งถึงจะไปครับนี่คือคำไหว้คำไหว้พระเจ้าทันใจครับเราก็มากราบขอพรครับแล้วเราก็เข้ามานี่พี่วุฒิต้องต่อคิวเข้ามานะครับเขาจะเป็นห้องเล็กๆอ่ะเป็นเป็นซุ้มเล็กๆอ่ะมากราบขอพรของพระพระเจ้าทันใจหลวงพ่อทันใจครับที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆคนเอาไข่มาถวายเยอะแยะไปหมดเลยครับกราบขอพรแล้วก็จะสมใจสมหวังครับทันใจทุกๆคนครับนี่คือบรรยากาศครับแล้วพี่วุฒิก็เข้าไปฮะจะเข้าไปในพระวิหารพระอุโบสถครับจะไปกราบครับหลวงพ่อช่อแฮครับก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็จะเห็นฮะนี่คือตุงครับตุงห้อยระยะเต็มไปหมดครับตุงนี่เป็นตุงเอามาแขวนแล้วจะมีโชคดีครับโชคดี เป็นตุงที่ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับทุกๆคนครับติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิถ่ายอย่างละเอียดครับเหมือนอย่างได้มาเที่ยวกับพี่วุฒิกันเลยครับถ่ายให้ทุกคนได้เห็นครับว่าวัดพระธาตุช่อแฮมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง ดูคลิปของพี่วุฒิแล้วครับ สามารถไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่องครับรู้เรื่องได้ดีมากๆเลยครับวันนี้ครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮ นะครับตำบลช่อแฮครับอยู่ที่จังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับวันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีครับกราบสวัสดี